ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้หาผลหารของพหุนามนะครับ ทีนี้หัวข้อต่อไปนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับการบวกลบ เศษส่วนของพหุนามบ้างนะครับ นะ หลักการของการคำนวณนะครับ ก็คือใช้หลักการบวกลบเศษส่วน ของจำนวนเต็มนั่นแหละครับ ก็คืออะไรต้องทำส่วนให้เท่ากันครับ อันนี้คือรูปทั่วไปของพหุนามนะครับ ก็คือว่ากำหนดให้ PQR นั้นเป็นพหุนามใดๆนะครับ แล้วตัวส่วน Q เนี่ยห้ามเป็นศูนย์นะครับ ตามนิยามของเศษส่วนเนาะ หลักการบวกลบก็คือใช้ต้องมีส่วนเท่ากันนะครับ ถึงจะใช้บวก ลบกันได้ นะในชั่วโมงนี้นะครับ เรามาดูเรื่องการบวกกันก่อนนะครับ ว่ามีวิธีการคำนวณหาคำตอบอย่างไรนะครับ มาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ 2x ส่วนด้วย7นะครับพหุนามอีกตัวหนึ่ง x ส่วนด้วย7นะครับ ตรงนี้วิธีทำนะครับไม่ยากนะเนื่องจากว่าเป็นไงครับ ตัวส่วนนั้นเป็นไง เท่ากันอยู่แล้วนะครับ นะตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เอาตัวเศษนั้นนะครับ มาบวกกันได้เลย อย่างนี้ก็จะได้ว่าเป็นอะไรครับ 2x บวก x ทั้งหมดส่วนด้วย7นะครับตัวส่วนเท่ากัน x 2 ตัวบวกด้วย x 1 ตัว ก็เป็น x 3 ตัวนะครับ หรือ 3x ส่วน 7 ตอบแล้วครับ นี่ง่ายไหม นะครับ แต่ดูกันหลาย ๆ ตัวอย่างนะครับจะได้มีความหลากหลายนะ ตัวอย่างที่2นะครับเริ่มมีความยากขึ้นมานิดนึง นะครับ หลักการของเราเนี่ยตัวส่วนต้องเท่ากันถูกไหม ข้อสังเกตนะครับก็คือว่าจำได้ไหมว่าวิธีการทำอย่างไร นะครับ ก็คือว่าเราต้อง ถ้ากรณีที่ประเด็นแรกก่อนนะประเด็นแรกให้สังเกตก่อนว่าตัวส่วนนะอันนี้8ตัว x 8 ตัวนี้ x 4 ตัว ตัวนี้น้อยกว่าถูกไหม เราสามารถเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเท่ากับตัวนี้ได้ไหม ถ้าได้นะครับถ้าได้เราก็ดำเนินการ นะอย่างนี้ นะครับ4กับ8เนี่ยมันเป็นพหุคูณกันนึกออกไหม4คูณ2ได้8ถูกไหมก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เท่ากับ8ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนไม่ได้ทำไงครับเอา2ตัวนี้มาคูณกันเลยให้เป็นตัวส่วนตัวใหม่ ตามทันไหมครับ โอเคนะเราดูนะตรงนี้เนื่องจากว่านะ เราสามารถที่จะหา หรือชัดเจนเลยนะครับถ้าเราสังเกตไม่สังเกตก็คือหาอะไรครับ หาครนงงไหม หาครนของ8กับ4ก็ได้ หายังไงหาครนของ8กับ4ดูนะครับหาครนของ8กับ4เพื่อที่จะเช็คว่าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวส่วนตัวอะไรนะ8กับ4ก็นะหาครนอย่างนี้ก็ได้ครับหารสั้น จำนวนใดหาร8กับ4ได้ลงตัว ในที่นี้คือ4ถูกไหม นะใครจะเอา2ก่อนก็ได้นะมีค่าเท่ากันครับสุดท้าย4 2 8 4 1 4ใช่ไหมครับเพราะนั้นคอนอเอาหมดถูกไหมคอนอเอาหมด คอนอก็คือ1คูณ2คูณ4ก็เท่ากับนะฮะ8เพราะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยน ตัวส่วนให้เป็น 8x นะเป็น8ทำไงก็ หยิบเอาตัว9ส่วน4นั้น นะเปลี่ยนให้เป็น 8x ก่อน จะเป็น8ได้ยังไงครับก็คือคูณด้วยอะไรครับนะคูณด้วย2คูณด้วย2ถูกไหม4 2 8 x ก็คืออยู่นี่ คูณเศษแล้วคูณส่วนแล้วก็ต้องคูณเศษด้วย9คูณ2ได้เท่าไหร่18เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นส่วนนะครับเดิม9ส่วน 4x ก็คือ18ส่วน 8x ก็เอามาทำอะไร เอามาบวกกันกับตัวตั้งนะ นี่ตัวส่วนได้แล้ว นะครับ นะ ก็จะได้เป็น3บวก18ทั้งหมดส่วนด้วย 8x ก็เป็นเท่าไหร่ครับ3คูณ3บวก18ก็เป็น21ส่วนด้วย 8x เสร็จแล้วครับ นะ ฮะตามทันไหมครับ ดูนะทบทวนนะครับ มาดูหน้าตาอีกอันหนึ่ง อันนี้ต้องเรียนสังเกตดูครับว่าลักษณะของตัวส่วนนั้นนะครับเป็นพหุนามคูณกันเนี้ยดู ตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยครับก็นำตัว เศษมา บวกกันนะครับทั้งหมดส่วนด้วย x บวก2ส่วนด้วย x ลบ2นี่ข้อสังเกตครับดูด้านบนนะครับนะดูด้านบนเราสามารถทำให้อยู่ ในรูปของผลสำเร็จนะครับได้อีกขั้นหนึ่งก็คือ x บวกด้วยลบ2 x บวกด้วยลบ2บวก กับลบเจอกันก็เป็นแล้วฮะติดลบถูกไหม ก็จะเป็น x ลบ2ด้านบนนะครับ ส่วนด้วย x บวก2คูณด้วย x ลบ2เอาตัวส่วน นะ ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นคำตอบได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ สิ่งที่เราทำมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะมาตัดทอนกับตัวนี้ครับตัวนี้มันเท่ากันถูกไหม เหมือน5กับ5ครับตัดทอนได้ ก็เหลือเท่าไหร่ครับตัวที่เท่ากัน เหลือ1ถูกไหมครับทันไหมเหมือนตัวเลขนะครับมองให้เป็นตัวเลขนะ เช่นอะไรอะ5ส่วนกับ5อย่างเงี้ยฮะตัวเดียวกันก็ตัดทอนเอา5หารตลอดเอาตัวมันเองหารตลอดก็เหลือ1อันนี้ก็เหมือนกันครับเท่ากันก็เอาตัวมันเองเนี่ยหารตลอดตัดทอนก็เหลือ1เหลือ1 นะครับ เพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ ข้างบนเหลือแค่1ครับข้างล่างจำนวน x บวก2คูณกับ1ก็ได้ตัวมันเองก็ตอบเศษ1ส่วน x บวก2นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะ ตัวอย่างต่อไป ดูนะครับ y กับ y บวก4ตรงนี้เราจะดูครับว่าเราไม่สามารถหาจำนวนใดที่คูณแล้ว เท่ากับ y บวก4ได้นะ ไม่สามารถก็เอา2ตัวนี้มาคูณกันเลยครับ นะแตกต่างกันกับ 8x กับ 4x นะ นี่หาคอนอได้ครับ 4x มันเปลี่ยนเป็น 8x ได้แต่ทีนี้ ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ครับ จะเอา4มาบวกไม่ได้นะเอา4มาบวกเฉยๆไม่ได้นะครับไม่มีหลักการนะ ก็ต้องเอา2ตัวนี้มาคูณกันครับเป็นตัวส่วนตัวใหม่ก็คือ y คูณด้วย y บวก4ตัวส่วนตัวใหม่ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นะ y คูณด้วย y บวก4นะ y คูณด้วย y บวก4นี่คือตัวส่วนตัวใหม่ครับ ที่เราจะต้องนั่นทำไงครับ ตรงนี้เป็น y แล้วต้องการให้เป็น y บวก4ถูกไหมทำไงครับก็เอา6ส่วน y คูณด้วย y บวก4ทั้งเศษและส่วน นี่ ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ วิธีการคูณด้านบนนะครับเอาตัว6เนี่ยครับไปคูณทุกตัวในวงเล็บสังเกตดูนะถ้ามีจำนวนหรือตัวแปรคูณกับนะพหุนาม นะครับที่มีวงเล็บที่มีการดำเนินการบวกอยู่ข้างในเนี่ยหรือลบอยู่ข้างในเนี่ยให้นักเรียนเอาจำนวนที่อยู่ด้านนอกคูณเข้าไปในทุกๆตัวของวงเล็บ ตรงนี้จะได้ว่าอะไร6คูณ y ก็ได้ 6y 6คูณบวก4ก็ได้อะไรฮะ6 4 24 24ตัวแรกนะ6ส่วน y ต่อไป7ส่วน y บวก4ตรงนี้ก็คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย y ถูกไหมตัวส่วนต้องเท่ากับคูณด้วย y ข้างบนก็ได้เป็นอะไรฮะ 7y 7คูณ y ก็จะ 7y ข้างล่างก็เป็นอะไรครับ เหมือนกันนะครับตรงนี้เอาการคูณสลับที่กันได้นะ ตัวส่วนก็คือ y คูณด้วย y บวก4อันนี้ก็ y คูณด้วย y บวก4เหมือนกันเรียบร้อย ก็เอาเศษมาบวกกันครับตัวนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็จะเอาตัวเศษมาบวกกันนะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับตัวเศษด้านบนคืออะไร 6y บวก4บวกด้วยอะไรครับ 7y ส่วนด้วย y y บวก4นะฮะ 7y บวก 6y y 6 ตัวบวก y 7 ตัวเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น y 13 ตัว 13y บวก4นะฮะส่วนมาบวก4ส่วนด้วยอะไรครับ y นะตรงนี้ y สามารถคูณเข้าไปได้นะครับนะคูณเข้าไปได้นะครับดูนะฮะคูณเข้าไปได้นะครับ y คูณ y ก็เป็น y 2 ตัวนะ คือยกกำลังสองตัวนี้นะครับจะทำให้ดูรูปสำเร็จนะครับ y คูณกับ 4 ก็เป็น 4y บวกด้วย 4y เสร็จแล้วครับนะครับวิธีการนะ ถัดไปนะครับดูตัวอย่างหนึ่ง x บวก1กับ x ลบ1ก็ในทำนองเดียวกันกับตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นนะตัวส่วนตัวใหม่ก็คือจะต้องเอา2ตัวนี้มาคูณกันนะครับตัวส่วนตัวใหม่คือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ x บวก1คูณกับ x ลบ1นั้นเริ่มต้นเราก็เปลี่ยน 5 x บวก1โทษเป็นทำไมครับถึงจะเป็น x ลบ1คูณได้ก็เอา x ลบ1คูณเข้าไปเนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนลบ1นะโอเคเท่ากับด้านบน5คูณ x ก็เป็น 5x 5คูณลบ1ก็เป็นลบ5ข้างล่าง x บวก1คูณด้วย x ลบ1อีกตัวหนึ่ง3ส่วน x บวก1เปลี่ยนตัวส่วนนะครับ ก็ต้องอะไรครับเอา x บวก1มาคูณถูกไหม x บวก1ครับมันจะได้เป็นตัวส่วนตัวเดียวกัน คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน x บวก1ด้านบนก็คูณเข้าไปทุกตัวในวงเล็บนะครับ ก็เป็น 3x เนี่ย3คูณ x ได้ 3x 3คูณบวก1ก็ได้บวก3ด้านล่างก็เป็นอะไรครับ x บวก1คูณด้วย x ลบ1ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เอาตัวเศษมาทำลายบวกกัน ก็จะได้เท่ากับอะไรครับ 5x ลบ5บวกด้วยสองเล็บนิดนึงนะครับ 3x บวก3ทั้งหมดส่วนด้วยอะไร x บวก1ส่วนด้วย x ลบ1ด้านบนเปิดวงเล็บครับเปิดวงเล็บมาเปิดวงเล็บมาเลยเป็น 5x ลบ5บวกด้วย 3x บวกด้วย3ส่วนด้วย x บวก1คูณด้วย x ลบ1นะครับ โอเค ด้านบนเหลือเศษเท่าไหร่ครับ 5x 5x 5 ตัวบวก x 3 ตัวเป็น x กี่ตัว เป็น x 8 ตัวครับ ลบ5เจอกับบวก3เหลือเท่าไหร่ ลบ5มากกว่าเจอบวก3ครับติดลบ5เจอบวก3เหลือลบ2ครับ ลบ2นะ ตัวส่วนตัวล่างก็คืออะไรครับ นะฮะเป็น x บวก1ตัวนี้ x ลบ1ข้อสังเกตตรงนี้ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จได้ครับ นะ ทำไงครับ ตรงนี้เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้นะครับ ดึงตัวร่วมออกมาได้ นะ อาจจะเขียนในรูปของดึงตัวร่วมนะครับ ก็เลยจะเป็นอะไรฮะ อย่างนี้นะครับ ดึงตัวร่วมมา เอา2ออกมานะครับ2ออกมา ก็เหลือใน 4x ลบ1ส่วนด้วย นะครับ x บวก1ส่วนด้วย x ลบ1นี่ก็ได้นะครับ ตอบ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ให้นักเรียนลอง ใช้ตัวอย่างเหล่านี้เดี๋ยวครูจะถ่ายตัวอย่างเหล่านี้ให้แนบไปด้วยนะครับ ในแบบฝึกหัดนะครับ มี5ข้อนะมี5ข้อ10คะแนนเหมือนเดิม นะลองทำดูนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างนี้นะดูตัวอย่างนี้ประกอบกันไปด้วยนะครับตัวอย่างนี้ประกอบกันไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ